สวัสดีค่ะ สวนมารีจ้า วันนี้มาอัปเดตบอนกระดาษด่างนะคะที่สวนนะคะ ฟ้าฝนกำลังมาเลย วันนี้ฟ้าฝนกำลังมานะคะ ต้นใหญ่ยักษ์ที่สวนมารีนะคะ วันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องทุกๆท่านได้ ได้ชมและได้เห็นนะคะ คือ ที่มารี อัปเดตให้เนี่ยก็คืออัปเดตให้ชมนี่ก็คือว่า คนที่ปลูก จะได้มีแรงบันดาลใจในการปลูกนะว่าเขาสวยขนาดไหนนะ นะคะ ว่าสวยขนาดไหนนะทำไมถึงราคาสูงนะตอนนี้ก็ราคากำลังสูงลูกๆก็ราคากำลังสูงมากเลยนะคะ อุ้ยฝนกำลังจะมานะคะ แล้วทีนี้คือต้นที่สวนมารีนี่ไม่มีลูกค่ะจำหน่ายนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาออกลูกไปแล้ว แล้วมารีก็แบ่งพี่ๆน้องๆคนที่ไม่มีให้ไปนะคะ นะคะฝนลงเม็ดมาแล้ว โอเคค่ะ งั้นวันนี้มารีขอแค่นี้นะคะ วันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อัปเดตแค่นี้ค่ะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะบอนกระดาษด่างสวนมารีนะคะบอนกระดาษด่างขาวนะคะ สวนมารีค่ะ ลูกกำลังมาหนึ่งนะคะ <laughs> แต่ใบยังไม่มา เมื่อเช้าตัดใบทิ้งค่ะ เมื่อเช้าตัดใบทิ้งค่ะงั้นแค่นี้ก่อนค่ะ ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มารีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการปลูกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ